ครับผมกับโอ่งนะครับ วันนี้เราจะมา สอนเข้าเกม Agar.io แบบ ละเอียดเลยนะง่ายๆนะครับวันนี้ก็จะลบก่อน ลบก่อน ครับถ้ามันของเขียบก็อาจจะขออภัยนะเพราะผมถืออยู่ไม่มีไง ขั้นแรกให้คุณพิมพ์คำว่าเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ agar.io นะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม agar.io ฮะ สำหรับคนที่ไม่เป็นนะคนที่มาเป็นก็ ดูก็เรื่องของคุณนะ โอเค แล้วก็ไปเลย let's go ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ หลังจากนั้นนะครับ บางคนก็อาจจะไม่รู้คุณก็ บางคนแบบ มันเซิร์ฟได้แล้วไงบางคนก็อันไหนว่า แต่บางคนก็เอาอันนี้นะแต่ ส่วนใหญ่ผมก็จะรู้แต่ผมก็บอกคนที่ไม่รู้ให้คุณเข้าไปที่คำนี้ครับ นี่ มันเหมือนกันนะครับ นี่ agar.io นี่ ไอ้ข้างล่างอย่าไปสนใจมันครับไอ้ agar.iw อะไรเนี่ยอย่าไปสนใจครับแค่สน นี่ agar.io นะครับแต่ถ้ามันมีเหมือนกันนะบางท่านให้กดเข้านี่ให้ดูข้างล่างคำนี้นะ นั่นแหละใช่เลยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะ เอ้ยผิดไม่ใช่อันนี้นะครับถูกแล้ว อันนี้ครับขออภัยครับนี่แหละ agar.io ให้คุณดูคำนี้ครับ agar.io นะครับ นี่ครับ แล้วให้คุณคลิกไปเลยครับ แต่นั้นไม่ใช่นะ เนี่ยก็จะได้แล้วครับประมาณนี้ นะฮะ ได้แล้วครับ ได้แล้ว แล้วให้คุณตั้งชื่ออะไรก็ได้ก็แล้วแต่คุณครับแล้วถ้าคุณแบบบางคนแบบจะเลือกแมปอะทำไงอะ ให้คุณมาตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ นะครับไอ FFA นี่แหละผมไม่แน่ใจอ่านไม่ออกครับ และพอคุณกดคุณไม่ต้องสังเกตครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ด้านขวามือของเรานะครับ อันเกือบสุดนั่นแหละแต่ไม่ได้สุดนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบไปเมาส์หายแป๊บนึงนะ แบบ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เซิร์ฟของเอเชียอื่นนะแต่ นี้ก็เหมือนจะเป็นแบบ ทีมนะแป๊บนึงนะ ขอเข้าแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ ให้มันกินก่อน นี่ครับก็จะเป็นแบบแนวนี้ครับ แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ มันจะเป็นมีทีมนะเห็นไหมทีมสีเขียวก็เป็นสีเขียวแต่จะกินกันเองไม่ได้กันนะครับ อันนี้ก็มาอันนี้ก็คือเป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วน เอ้ย มันซูมได้ด้วยเว้ย เออ แจ๋งจริงวะ ซูมได้ด้วย เออ ซูมได้ด้วย เออ โคตรเจ๋งเลยนะครับ ก็ถ้าเซิร์ฟต่อไป นี่ครับ เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเหมือนคนไทยหรืออะไรนี่แหละ ผมอ่านไม่ออกนะ เนี่ยเป็นเซิร์ฟเหมือนแบบคนไทยหรือญี่ปุ่นนะ แน่ใจอะแต่ผมเห็นคนญี่ปุ่นหรือจีนเล่นกันเยอะมาก ขอบอก เยอะจริงๆครับ บอกตรงๆเยอะมาก ส่วนอันสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมก็จะว่าสงสัยว่ามันคืออะไร มันไม่ใช่นะครับ ผมจะลองกดให้ดูนะ อะไรวะเมาส์ นี่ครับ มันก็คือแบบเหมือนแบบจะลอกเลียนคนอื่นนะแต่อันนี้คืออะไรไม่รู้ครับ ผมไม่แน่ใจ พอผมกดไออันนี้ก่อน อันนี้ก่อน เนินยืนด้วย นี่ครับ อ่ะ มันก็จะเป็นขึ้นแบบอย่างนี้ใช่ไหมนะ อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ลองสังเกตครับจากตรงนี้นะครับ อ่ะ ผมกดเปลี่ยนนะ ปึ๊บ กดเปลี่ยน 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 เป็นอันนี้นะ เห็นไหม แล้วก็ไปอีกทีน่ะ เปลี่ยนแล้วครับ เห็นไหม เปลี่ยนแล้ว ก็อธิบายแค่นี้ ไม่แค่แล้ว ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย